ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็ไม่เช้ามากนะครับ ก็เริ่มสายแล้วแหละ ก็เพิ่งเสร็จภารกิจในสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู ผลไม้ป่าในสวนนะครับ อีกหนึ่งชนิด ซึ่ง ปีนี้นะครับ เป็นปีแรกเลยที่เขาเริ่มออกดอกนะครับ ไม้ชุดแรกผมปลูกไปเมื่อปีพ.ศ. 2557 นะครับ ไม้พวกนี้อายุ 6 ปีกว่าๆกำลังจะ 7 ปีนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนก็จะ 7 ปีพอดีนะครับ ก็เป็นผลไม้ป่า 7 ปีก็เริ่ม ผลิดอกออกผลนะครับ เราเพาะปลูกจากเมล็ดนะครับ ไม้เหล่านี้ <coughs> ก็เป็นต้นหว้านะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นหว้าใหญ่นะครับ ผลของเขาเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับ ขนาดสัก เหรียญ10ได้ผมว่านะ ก็โอ้ตัวนี้ต้นสูงใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ไม้ชุดแรกนี้น่าจะมีสัก10ต้นได้นะครับ ที่เริ่มติดผลปีนี้ ก็ ออกดอกแทบทุกต้นนะครับ ไม้ชุดแรกๆ ต้นหว้านี่ในสวนผมเนี่ยปลูก ชุดหลังๆเสริมเข้าไปนะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็100 กว่าต้นนะครับ ก็นอกจาก ใบร่มรื่น เป็นร่มเงาอย่างดีแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นแหล่ง อาหารให้สัตว์ป่านะครับดอกเขาประมาณนี้นะครับ อันนี้ ยังเป็นดอกตูมอยู่นะครับ ยังไม่บานนะครับ เนี่ยดอกบานจะประมาณนี้เดี๋ยวดูดอกบานเขาก่อน อ้าวดูนะครับเนี่ย โอ้ดอกสวยตะมุตะมิดีเหมือนกันนะ ก็ถือเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ น้ำหวานเยอะมากเหมือนกันนะครับ อยู่ในลำดับต้นๆเหมือนกันที่มีน้ำหวานเยอะนะครับ ต้นหว้า แต่ว่าทั้งต้นเนี่ยยังไม่บานสักเท่าไหร่ เพิ่งบานนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับ ช่อดอกกำลังตูมๆอยู่ หลายต้นนะครับ ผมสำรวจดูกำลังออกดอกกันเลยไหมชุดแรกๆอ่ะที่ปลูกไป พวกหลังๆก็ค่อยๆเสริมไปก็มีท่วมหัวแล้วบ้างก็มีนะครับ สูงเพียงแค่หัวเข่าก็มี บางต้นก็สูงแค่ <laughs> คืบสองคืบเพิ่งปลูกไปปีที่แล้วก็มีนะครับ ก็ยังรดน้ำให้มันรอดตายผ่านแล้งอยู่ก็มี ก็นอกจากจะ เป็นผลไม้ป่าเป็นแหล่ง อาหารให้สัตว์ป่าแล้วก็ใบมัน ร่มเงาดีนะครับ เขาไม่ผลัดใบนะครับ พวกนี้ก็ใบเขียวทั้งปีเลยที่สวนผมนะครับ เนื้อไม้ก็ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้เหมือนกัน เนื้อไม้ต้นหว้า แล้วก็รู้สึกว่าเป็นไม้ขุดล้อมนี่ก็เป็นไม้ขุดล้อมที่ค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะครับ ราคาแพงเหมือนกัน และเรายังสามารถอิงดอกผลจากดอกเขาได้นะครับ เรื่องน้ำผึ้งนี่แหละ ผลของเขาก็เก็บไปทำไวน์ได้นะครับ กินได้ แต่ว่ารสชาติก็หวานๆฝาดๆหน่อยนั่นแหละ แต่เขาก็กินกันอยู่นะ ผมก็ยัง <laughs> กินลูกหว้า ยิ่งลูกที่สุกงอมๆเนี่ยโอ้หอมหอมได้ที่เลยแหละ ดูใบเขานะครับทีนี้ โอ้โห แล้วใบเขาแบบร่วงลงมาหนามากเลยฮะ ก็ถือว่าเป็น วัตถุดิบบำรุงดินชั้นดีเลยนะครับใบเขา ร่มรื่นดี หลากหลายชนิดนะครับตอนนี้ผลไม้ป่าในสวนผมนะครับไม่ใช่แค่ต้นหว้านะครับ หลายชนิดมากเริ่มออกดอกเป็นปีแรกๆเลยนะครับเริ่มติดผลปีแรกๆหลายอย่างเลยแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับแต่ละชนิดแต่ละชนิดเนี่ยมันมีผลไม้ป่าอะไรบ้างที่เริ่มออกดอกนะครับลักษณะดอกเป็นยังไงบ้างอะเนาะเดี๋ยวมาดูดอกต้นหว้าอีกทีนึง ชึบ ดอกเขาสวยนะครับ ดอกสวยดีเหมือนกัน เนี่ยถ้าบานเต็มต้นผมว่าโอ้โหเดี๋ยวลองมาดูอีกสักรอบนะครับผึ้งน่าจะแบบกระหึ่มเลยแหละ เนี่ยกำลังเต็มต้นเลย ผลไม้ป่าอย่างนี้นะครับที่เราเพาะปลูกจากเมล็ดเนี่ยอาจจะติดผลช้าหน่อยแต่ว่าก็ 6-7 ปีเนาะกว่าจะเป็นลูกอาจจะไม่เหมือนต้นที่เขาตอนกิ่งหรือว่าทาบ กิ่งหรือว่าติดตามานะครับอันนั้นอาจจะ2 ปีก็เริ่มติดผลเนาะ ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็จะได้เอกลักษณ์ของต้นไม้ที่เพาะเมล็ดนะครับเขาจะสูงใหญ่อลังการดูนะครับต้นนี้ขึ้นไปสัก10 กว่าเมตรแล้วนะฮะ อยู่ข้างๆยางนา ยางนาก็สูงขึ้นไป ต้นนี้มะค่านะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับพามาดูต้นหว้าท่านไหนเพาะปลูก ต้นหว้าลงไปก็ ไม่นานนะครับ 6-7 ปีเดี๋ยวก็เป็นผลเนาะ บางชนิดอาจจะเป็น10 กว่าปีนะครับผลไม้ป่าหรือว่าไม้ป่าบางชนิดเนาะอย่างตะเคียนเนี่ยเห็นบางท่านบอกว่าที่สวนเขานี่14-15 ปีนะครับถึงออกดอก ถึงติดฝักติดผลนะครับติดเมล็ด อ่ะแต่ต้นหว้านี่แป๊บเดียวนะครับ 6-7 ปีเนาะ